สวัสดีครับ reaction ตัวอย่างเต็มของมือปืนนะครับเป็นตัวอย่างใหม่นะอันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าโอเคอันนี้คือตัวอย่างมันปล่อยมาหลายวันแล้วผมยังไม่ได้ดูนะ ก็มาทำ reaction พร้อมกันเลยดีกว่าขออภัยนะอาจจะช้าไปหน่อยตัวอย่างมันปล่อยมาตั้งแต่วัน โหจะอาทิตย์นึงแล้วเนี่ยปล่อยมาตั้งแต่วันที่เสือเข้าฉายอ่ะแต่ตอนนั้นผมรีวิวเรื่องเสือไปวิวกลับมาเยอะอีกแล้วขอบคุณมากเลยนะครับโอเคไป3 2 1เนี่ยแค่ตัวอย่างก็แบบบรรยากาศเหมือนพวกโฟคิงวัยหนุ่มที่เราดูแล้วแหละ
เพชรมึงคิดดียัง
พี่แหลม
ว่าคิดดีแล้ววะ
แล้วหลังจากนี้เพชรจะเลิกรับงานได้จริงๆเหรอ
ได้สิสาย
เพชรนะครับชื่อเพชร
ไอ้ตัวเสื้อขาวนั่นละเหยื่อ ง่ายๆ200,000
งานนี้ผมรับเองลุง เราถือว่าตอบแทนบุญคุณเพื่อนมัน
โอ้
ฝากผู้กองขอนายให้ไฟเขียวเรื่องผู้ใหญ่หมีด้วยแล้วกัน
ได้ครับกำนันยังไงก็ขอแบบเงียบๆนะ
ที่สุดแล้วล่ะ
เป็นตำรวจจริงด้วย
เราเนี่ยเมื่อตัดสินใจเดินมาในสายงานแบบนี้นะ
เบนจามิน
มันเลิกยาก มันอันตรายมันมีศัตรู
อันนี้มันลุงที่ขอบุหรี่ในโฟคิงนี่ผมจำได้โฟคิงภาค2อ่ะ <laughs> แน่พี่พุทธ ออกเป็นตัวประกอบโดนยิง นางเอกฟ้าสาริกานะร้องไห้ทำไม จะมีใครตาย หรือว่าพี่แหลมจะตายในเรื่องนี้ โอเคจบแล้ว อ่ะผมเคยดูคลิปที่ช่องหนึ่งจำไม่ได้แล้วช่องอะไรอ่ะเขาวิเคราะห์เอาไว้ว่า เบนจามินโจเซฟวานีเขาน่าจะเป็นตำรวจนะเล่นเป็นตำรวจแล้วก็ ใช่จริงด้วยเมื่อกี้เห็นเรียกว่าผู้กองนะ ส่วนพี่เฟยกับพี่แหลมเนี่ยก็น่าจะเป็นเพื่อนกันเหมือนในโฟคิงแหละ ไม่ใช่น่าจะก็เห็นชัดอยู่ว่าเป็นเพื่อนกันแหละ พวกเดียวกันแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะมีหักหลังมีอะไรตอนท้ายไหมเพราะว่า ยังไงก็ตามอ่ะเนาะถึงแม้ว่าแบบหนังจะเป็น แอคชั่นจริงๆมันไม่ใช่แอคชั่นเท่าไหร่หรอกนะหนังของ พี่พุทธอ่ะจริงๆมันคือดราม่า แอคชั่นดราม่าขึ้นก่อนนะจริงๆเนื้อดราม่ามันจะมีเยอะกว่าอยู่แล้วมาตั้งแต่โฟคิงภาคแรกแล้วโอเคก็ อันนี้ ไม่ขอพูดอะไรมากแล้วกันเดี๋ยวรอดูในหนังทีเดียวเลยแต่ว่า พอได้มีบทพูดได้เห็นเนื้อเรื่องเปิดเผยเนื้อหาอะไรมากขึ้นแล้วก็ทำให้อยากดูมากขึ้นพอสมควรเลยนะ อย่างตัวอย่างแรกเนี้ยก็ถามว่าน่าดูไหมก็น่าดูแต่ว่าผมก็ยังเฉยๆอยู่ไม่อะไรมากไม่เท่ากับตอนวัยหนุ่มกับตอนโฟคิงเงี้ยคือตื่นเต้นมากเลยที่ดูตั้งแต่ตัวอย่างแรกแต่ว่า อันนี้ ชื่อของ ผู้กำกับ2เรื่องนั้นเลยเนาะพุทธิพงษ์นาคทอง ยังไงก็ เราติดตามเลยแล้วโอเคครับก็มารอดูกันเลยนะมือปืน27พฤศจิกายนนี้โอ้ เข้าพร้อมซูโทเปียเลยนี่หว่าซูโทเปียภาค2อ่ะ เชี่ยแล้วกูจะดูเรื่องไหนก่อนดีวะเนี่ยโอ้โหชิบหายเลย อ่ะโอเคไม่เป็นไรค่อยว่ากันเรื่องนั้นอีกตั้ง1เดือน1เดือนพอดีมือปืน27พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ